กราบสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ เรามาอยู่กับเกม Reassembly อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาครั้งที่เราทำรีวิวเกี่ยวกับบล็อกของ Terran ไปนะฮะ ซึ่งคราวนี้เราจะมาทำของ Farmer นะฮะ Farmer ชาวนานะฮะ เลือกสีนะฮะ ชาวนาขอเป็นสีเหลืองได้ไหม เหลืองแล้วกัน เหลืองน้ำตาลนะฮะ เราจะมารีวิวแบบเร็วๆนะฮะ ก็คือ คงจะไม่เก็บของโชว์นะฮะ มาถึงก็ ลองดูทั้งหมดเลยนะว่า โอ้โห เป็น shotgun ว่ามีบล็อกอะไรบ้างนะฮะ <laughs> Farmer เป็นปืน shotgun นะฮะ เท่าที่ดู อย่างที่บอกนะฮะ เราเอาปลด limit กับปลด เครดิตไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ทำให้มันไม่มีอัพโดยไม่มีเครดิตได้นะฮะ ก็อัพไปเรื่อยๆได้นะ ซึ่งของ Terran ครั้งที่แล้วนะ แพงสุดจะเป็น shield นะฮะ เป็นหมื่นเลย อันนี้อยู่ประมาณ 4,100 เอง แสดงว่าฝ่ายนี้ไม่ได้เก่งด้าน shield นะฮะ ไม่ได้เก่งด้าน barrier นะ เรามาทดสอบอาวุธกันก่อนนะฮะ อันนี้ shotgun นะฮะจรวดแบบตรงนะฮะ ไกลอยู่นะฮะ ไกลมาก ปืนกลธรรมดานะฮะ อันนี้เหมือนปลูก ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ มันสามารถปลูกข้าวกับตัวเองได้ เดี๋ยวลองไปดู น่ะ ติดนะฮะ ถอยลูกถอย ก็คือสามารถปลูกแร่นะฮะ ให้กับตัวเองได้เลยนะ สมเป็น farmer นะฮะ ฝ่าย Terran ไม่มีนะฮะ ฝ่าย Terran ไม่มีที่ ให้ปลูกกับตัวเองนะ อันนี้เราสามารถปลูก ข้าวให้กับตัวเองได้ ทำฟาร์มได้นะฮะ Seed Planet นะฮะ ไม่ใช่ Seed Planet Seed Planter นะฮะ เอาละครับ ได้เวลา ทำฟาร์มแล้วนะฮะ โอเคนะ ก็จะดูคล้ายๆป้อม คล้ายๆป้อมปราการนิดนึงนะฮะ มี ที่เก็บแร่อยู่ข้างในนะฮะ แล้วก็ มี booster อยู่รอบๆนะฮะ แล้วข้างนอกสุดก็เป็นป้อมปืนนะฮะ โอเค ลืม อันนี้นะฮะ กำหนดนะครับ ตัวยิงแร่เป็นเมาส์กลางแล้วกัน แล้วก็ พวกป้อมเป็น point defense นะฮะ ใครเข้ามาในระยะก็ยิงนะ ใช้เมาส์กลางอย่างเดียวนะครับ นอกนั้นยิงอัตโนมัติเองนะ แล้วก็ทำการยิงสร้างแร่นะฮะ สร้าง พื้นที่ได้น้อยนะฮะ ที่น้อยไปนิดนึง เคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้านะฮะ เป็นป้อม เป็นคล้ายๆป้อมปราการนะ สี่เหลี่ยมเหลี่ยม โอ้โห โอ้โห มันคือ missile นะฮะ สีเหลืองๆใหญ่ๆนะ Missile นะฮะ เลเซอร์ มี missile นะครับ ในนี้มี missile 2อันนะ แล้วก็มีเลเซอร์ อันหนึ่ง อันนี้หาย อันนี้หาย แหว่งเลยเนี่ยดูดิ เหมือนแร่จะหายไปแล้ว เหมือนเราจะเห็นแร่โดนทำลายนะครับ พอยิงปุ๊บแร่โดนทำลายเลยนะ ลำบากแล้วอย่างนี้ แล้วอย่างนี้ก็ต้องสร้างยานเก็บแร่ที่ไม่มีตัวยิงนะ ไม่งั้นยิงปุ๊บแร่หาย เลเซอร์ เลเซอร์ เลเซอร์กระจุยมาก ส่วนตัวนะ ผมรู้สึกเหมือนชิปเดินได้เลย เหมือนชิป CPU นะฮะ ได้รูปลักษณ์ประมาณนี้แหละ ชนกัน โอ้โห โอเคนะ ก็ <coughs> สำหรับลูกเรานะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะยิงเองหรือเปล่าดิ ก็เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็เป็นอะไรอะ ฟาร์มแล้วกัน farmer นะฮะ ใส่ลูกเข้าไป ส่วนตัวนี้เอาตัวนี้ออกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ มี Factory นะ อันนี้จะเป็นของ Terran ผมจะทำให้มันออกด้านหลังนะ เหมือนขี้ออกมา อันนี้ Farmer นะ ผมจะให้ตัวสร้าง Factory นะฮะ ตัวสร้างยานะครับ ให้มันปล่อยออกมาข้างหน้าแทนนะฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ เป็นตัว Farmer นะฮะ ให้มัน มีจุด ที่สามารถปล่อยเมล็ดพืชเข้ามา ให้หน่อยได้นะ เผื่อไอ้ตัวนี้มันไม่ยิงนะฮะ ผมจะได้ยิงเข้ามาให้มันได้นะครับ นะฮะ ก็เป็นที่เก็บแร่นะฮะ โดยไม่ต้องไปนั่งวิ่งเก็บตามหาที่อื่นนะฮะ ก็ใช้ตัวลูกเรานี่แหละ ช่วยเก็บแร่นะฮะ เพียงแต่ว่ามันมีปัญหานิดนึงเวลาแร่โดนยิงนะฮะ มันจะหายไปหมดทั้งหมดเลยนะ โอเคนะ เท่าที่ดูเต็มแล้ว 5,001 นะ เต็มอย่างเร็ว ดูแร่ ได้เยอะไปไหม <laughs> ทิ้งเรี่ยไรตามทางนะฮะ โอเคนะฮะ ได้เครดิตมาอีก 4,000 นะฮะ ก็ล็อกชิวสุดท้ายนะครับ แล้วก็เราทำฟาร์มเองก็ได้ ดูเหมือนซัวๆหน่อยนะฮะ แต่ว่าก็โอเคอ่ะ มัน เราแค่เอาแร่นิดๆหน่อยๆนะ เก็บแร่เทรดก่อนนะครับ ตอนนี้ เราจะรออย่างนี้สักพักหนึ่งนะฮะ เป็นที่ฟาร์มนะฮะ โอเคนะฮะ ได้มา 6,400 แล้วนะฮะ เราคงเอา แร่แค่นี้แหละ เราไป ไล่ล่าศัตรูบ้างเถอะ โอเคนะ ก็ประมาณนี้นะครับ มีปืนลายล้อมนะฮะ แล้วก็มี โซล่าแผงนะฮะ น่าจะเป็นตัวสร้างแร่ อีกตัวหนึ่งนะฮะ สร้างแร่แบบไม่ต้องเก็บแร่นะฮะ คือสร้างแบบเข้าตัวไปเลยนะฮะ <laughs> มียาน ใหญ่ข้างนอกนะ แล้วก็มียานเล็กติดๆกันอยู่ข้างใน บ้าบอดี เป็นเลเซอร์นะฮะ ยังเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับ ยังไม่มีบูท มันยังสร้างบูทไม่เสร็จนะฮะ บูทอยู่ข้างนอกสุดเลยนะ มาแล้วนะ บูทมาแล้วก็ออก ลูก เป็นฝอยขัดหม้อเลยนะ เลเซอร์ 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 มาเจอเลเซอร์ เหมือนมีหญ้าอยู่ เหมือนปล่อยหญ้าออกมา ป้อมเคลื่อนที่ได้นะฮะ จะหนีไปหน่อย แล้วก็มาปลดล็อกให้หมดนะฮะ คราวนี้ก็ลองปืนแต่ละอันนะฮะ เป็นอันนี้เป็น shotgun นะ แล้วก็จำพวกปืนกลนะฮะ ถัดมานะฮะ ใหญ่ไปไหม เป็นปืน โอ้โห ยิงทีปิว เป็นปืนใหญ่นะ โอเค ธรรมดานะฮะ ปืนใหญ่ ปืนใหญ่แบบ เหมือนมีละอองกระจายนะฮะ แล้วก็เลเซอร์นะ ป้อมเล็กๆเป็นเลเซอร์นะฮะ เลเซอร์นั่นแหละ หรืออันนี้ โอ้ไกลอยู่ เป็น missile ติดตามเหมือนกันนะครับ แล้วก็ดูเหมือนที่เป็นปืนใหญ่ที่สุดนะ เป็นฝ่ายที่เน้นไปทางด้าน สามารถสร้างแร่ได้เองนะฮะ แล้วก็เก็บแร่เองนะฮะ แล้วก็ มีที่ต่างจาก Terran นะครับ ก็คือเป็น shotgun เนาะ เป็น shotgun แล้วก็ อาวุธที่รู้สึกว่า ค่อนข้างดีก็คือ จรวดนะฮะ จรวดนำวิถีนะ ที่เหลือก็เลเซอร์ เลเซอร์ผมว่าไม่เท่าไหร่นะฮะ เลเซอร์ของฝ่าย Terran ดีกว่า แล้วก็พวก booster ของฝ่าย Terran จะโอเคกว่านะฮะ booster ฝ่ายนี้มีอยู่แค่2ขั้นเท่านั้นนะ booster ฝ่าย Terran จะเป็น3ขั้นนะฮะ มีขั้นใหญ่ขึ้นมาขั้นหนึ่งนะ ในขณะที่ barrier ฝ่าย Framer ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมว่าฝ่าย Terran ยังคงเป็น barrier ที่ดีกว่าอยู่นะฮะ แล้วก็ ถ้าจะว่าไปฝ่ายนี้ก็คงจะมีดีที่มันสามารถสร้างเมล็ดพืชนะฮะไว้บนตัวยานได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ shotgun นะ ผมว่า shotgun โอเคไว้สำหรับยิงระยะใกล้นะครับ ก็พอจะแรง missile ติดตามนี้น่าจะหรูสุดละ ดูวิ้งวังมาก แล้วก็มีเลเซอร์ระยะใกล้นะฮะ ผมว่าโอเคแหละเลเซอร์ระยะใกล้ไว้สำหรับป้องกันฐานนะ เพราะว่าตัวมันเล็กด้วยไงเลเซอร์ระยะใกล้เนี่ยแต่เลเซอร์ไฟ Terran ก็ยังแรงกว่านะ ยังแรงกว่าอยู่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเลเซอร์ของ Framer มันหมุนได้นะ มันไม่จำเป็นต้องยิงด้านหน้าหรือยิงด้านตรงอย่างเดียว มันหมุนได้รอบทิศมันเลย โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะฝ่าย Framer แล้วก็ part หน้าก็คงจะเป็นของฝ่ายอื่นบ้างแล้วนะฮะ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าหากใครมีคอมเมนต์หรืออยากให้ผมสร้างพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ หรือไม่ก็สามารถส่งภาพมาได้ที่แฟนเพจ Facebook ผมนะฮะ อยากให้ผมสร้างเป็นแบบแนวไหนก็ส่งกันมาได้นะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ